วันที่ 21 เมษายน 2566 หลวงพ่อเพิ่นพามาเบิ่งกำปุงดาอุ่น เป็นเนี่ยก็วิถี ท่องเที่ยววิถี ชนบท ตำบลเล่มบัง อำเภอบันดุง จังหวัดชวาตะวันตกประเทศ อินโดนีเซีย หลวงพ่อโอ้สบายแล้วบัด <laughs> สบายแล้วสบายแล้วผม <laughs> นี่แหละเขาว่า ท่านบ่สบายมัดอดซ้ายขี้ดิได้ สบายเลยดิ <laughs> ว่า สามล้อเอาไทยไปแน่เนี่ย จังว่าละ <laughs> ไทย นี่กับโฟโต้ เอา ขึ้นไปทั้งเทิงก็ได้ตัวนี้นะ โอ้เย็นดี นี่น้ำตก น้ำตกน้ำตน Bersandar di jembatan Do not lean ห้ามพิง นะ โอ้โหเอาในแดดออกมาแล้วดิ แดดออกมาแล้ว
ดี
ดีไหม เพื่อนนะ
เพื่อนอ่ะ ไม่มีก็ได้
มาไทย อยากก็ดีบ่ เอาสันไทยนะสนอง <laughs> ปุ่นไปไทยน้องพ่อนะ ที่สามล้อก็สนอง ดีว่าบ่มาบ่ฮอดได้นี่ อ้าวไทย <laughs> ถ่ายมาถ่ายมา นั่น โฟโต้จะมาหลวงพ่อ หลวงพ่อ ให้มันเอาไปถ่ายนะ ไป โอ้ยจะแม่นสำบายเด้ ม่วนหลายเด้ แต่ว่าย่านตายน้ำ น่ะเสียงน้ำตกน้ำตน แล้วเอากล้องเฮาเอากล้องเฮาไปถ่าย ไปแพทไง300เลย กำปุงดาอุ่น <laughs> ไม่ต้องใส่ air condition เลยนะ เป็นร้านอาหาร เสียงน้ำตกแท้เด้นี่ บ่มันน้ำตกปลอมเด้ คน ต้นไม้มันอุดมสมบูรณ์หลาย อาราเกอสวง 28 to 40 ผู้ใดสิสั่ง เคาะละเคาะมาเคาะรอบป๊อกป๊อก โฮโฮโฮ นี่ยังแคทเซียได้นี่ กาเซีย แคทเซีย ดอกไม้ดอกไหลงาม สั่งจองได้โต๊ะที่30เคาะรอบป๊อกป๊อกป๊อกมา เดี๋ยวมาส่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอา คือบอกโอ้เหยียบพี่ได้ดิ นี่เห็นนะ เหยียบพี่ยังสิออกโทน บ่ต้องเปิดก๊อก <laughs> มาตรฐานเลย เหยียบข้างล่างนี่แหมมันจะออกพุ่นเลย โอ้ยเฮ็ดดีไหม <laughs> สิไปหาก๊อกเปิดจนบ่มีเด้เด็ด เหยียบทั้งใต้ดิ
อืม
เนี่ยเหยียบทั้งใต้จังออกหั่น
อืม
พ่อแล้วก็ถอนออกโอ้ นั่นหรอก ใกล้ๆพวกออกแบบโควิดบางนึงอะนะ
อืม
บ่จากบายยังกัน โอ้ ย่างไปได้เบิดตัวนี่
แล้ว
เบิดแล้วเบิดแล้ว
เออเนี่ยทายกุฏินั่นนี่
มีแต่กุฏิ
ทายกุฏิที่ไหน
ไม่ไผ่บ่นี่ ฮะ ไม่ไผ่แท้บ่คือไม่ไผ่ปลอมเลย
แต่ กุฏิง่ายๆแบบนี้ มันมีม่านมีอะไรมันก็เลยดูดีอ่ะ
นี่แล้ว บ่แล้ว
เออแต่แค่นี้เองมาทำผ้าขาวมา
ซุป
บางมาใส่แค่นี้ก็ดูดีขึ้น
จุบกับเข้าไป อยากอันฝนตกก็ดึงลงติ
แม่นเหรอ
ยามสินอนก็ผ้าอาบน้ำปัดโลดเนาะ
แม่นเหรอ
โอ้ยสำบาย
ไอเดียดี เออใส่ให้หน่อย
ห่วยว่าแล้ว ไอเดียเขาออก นั่นนี่นั่นอยู่ดิ อันนี้มันห้องประชุมนี่เนาะเบิ่งส่ง Toilet Kamar kecil Sen ready pria and wanita นี่ pria นี่ gentleman wanita lady สุภาพบุรุษสุภาพสตรี สัญลักษณ์ symbol of the toilets international มีป้ายลูกศรสีมานี่ก็จังมานี้ จังมานี้ พูนอยู่พุ่น ถ้าใครอยากไป ฮะ คุณบ่ หลวงพ่อเพิ่นเมตตาพามาเบิง ว่ามันมาโดนแล้วเงบ่ทันมา มันหลายหม่องคล้ายๆกันนี่ ถ้ามาต่างประเทศมันจะมีห้องน้ำ information ออกมานี่อันสิบ่ไปกวนเขาเจ้าย่ำอ๋อนี่ restroom gentleman ซ้าย lady ขวา โอ้นมาตรฐานว่าได้ค่าขับไปเบิ้ง ของผู้ชายได้ล่ะของผู้หญิงบ่ได้ นี่ โอ้สะอาดสะอาดเลย พาไปเบิ่งฮอดห้องน้ำอันนี้มาตรฐานปาดปานสนามบิน เบิ่งดูเบิ่งดู เหมือนสนามบินเลย ใช่นี่มานี่ เอ้าโอ้โห ไม่ธรรมดาแต่นะ <laughs> เอามือเข้าไป เซ็นเซอร์ปานสนามบินมาเนี่ย จุบนะ โอ้ เอายังเนี่ยมอง สูบบุหรี่ได้นี่ บ่มีห้ามกัน อิสระเสรี ไป ขึ้นมาทางนี้ลงพุ่นก็จะบ่ได้อยู่วะเนี่ย <laughs> เอา ก็เจ้าเฮ็ดไหม ร่วงเลยร่วงเลย เมืองบันดุงตำบลเลมบัง 21